ประโยคยะตะสำนวนยะตะนะครับ ประโยคสำนวนยะตะนี้สำคัญสำหรับวิชากัปนะครับสำนวนยะตะสำคัญวิชากัปอย่างไรนะครับอ่าลูกๆดูที่กระดานนะครับ สำนวนคำว่าซึ่งอ่า ซึ่งซึ่งซึ่งสำนวนคำว่าซึ่งเนี่ย ไม่ใช่ทุติยาวิภัตติเนาะมันก็เป็นการล้ม ล้มในลักษณะของประโยคยะอยู่หลังตะอยู่หน้านะครับ อ่าเช่น ถ้าเราจะแปลโดยพยัญชนะยังเสมหังเสมหะใดแยกออกเป็นสองส่วนทวิทาหุตวานี่ไงสองส่วนโดยส่วนสองนั่นเอง แยกออกเป็นสองส่วนแล้วหุ้มเข้าตามเดิม ทีนี้ก็เสมหะนั้น ตั้งอยู่ใน กระพุ้งท้อง ทีนี้เขาแปลล้มเสมหะตั้งอยู่ในกระพุ้งท้องซึ่งมัน ซึ่งเมื่อเรากินอาหารเข้าไปมันก็จะแยกออกเป็นสองส่วนแล้วก็ ครอบงำตั้งอยู่เหมือนเดิม ถ้าเห็นซึ่งแบบประมาณนี้ให้เราสันนิษฐานเลยว่าเราจะต้องแต่งยะอยู่ข้างหลังยะจะเป็นวิภัตติไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้ถ้าเกิดสำนวนท่านออก ใดนั้นชัดเจนปกติแล้วนะครับโดยทั่วไปประโยคยะ นิยมเรียงไว้ข้างหน้า ส่วนประโยคตะ ก็จะนิยมเรียงไว้ข้างหลังเสมอถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดต้องการเน้นคำในประโยคตะ ก็จะต้องเรียงประโยคตะไว้ข้างหน้าเหมือนแบบนี้แต่นะครับแต่แต่จะไม่นิยมใส่ตะหรือสรรพนามที่เป็นโสเตตังนางเตเนอะไรทั้งหลายนะครับ จะไม่นิยมใส่เข้ามาให้เติมมาเองเวลาแปล อย่างนี้เขาเรียกว่าความนิยมของภาษามคธ แต่ในกรณีที่ท่านแปลว่าเสมหะใด ตั้งอยู่ที่กระพุ้งท้อง เสมหะนั้นมันก็จะแยกออกเป็นสองส่วนเป็นต้นแบบนี้ ให้ทุกรูปก็แต่งเป็นยะตะตามเขาเลย อ่า เป็นสำนวนวิชากัปถ้าท่านออกยะใดตะนั้นก็ให้แต่งโยโสตามเขาเลยเพราะการแปลว่าบุคคลใดบุคคลนั้นเนี่ยถ้าเราจะล้มมันต้องล้มในกรณีที่เป็นวิชาแปลเอาอันนั้นล้มได้อยู่ เนาะอ่าง่ายง่าย แต่สำนวนวิสุทธิมรรคแบบนี้นะครับที่มีซึ่งเนี่ย ก็สำนวนสำคัญตรงที่ว่ามันล้มนี่นะครับท่านก็ต้องเอายะไว้ข้างหลังนะครับ แต่ท่านจะล้ม ตามหลักเนี่ยจากตามหายะเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนหมายได้ไหมครับว่าเป็น เป็นเอ่ออะไรนะอันนี้เป็นยังอันนี้เป็นตังสำนวนได้ไหมมันก็ได้ เขาคงจะแปลว่าเสมหะที่มันตั้งอยู่อะไรเงี้ยถ้าเขาจะเป็นงั้นก็คงจะง่าย แต่เขาให้มาอย่างนี้ไงสำนวนเขาให้มาอย่างนี้ เราก็ต้องไปตามสำนวนเขาให้ได้เพราะวัตถุประสงค์ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกแล้วนะครับ ว่าท่านต้องการเน้นเพราะอาการสามสิบสองกำลังพูดถึงเสมหะก็เลยอยากจะเน้นประโยคตะเป็นกรณีพิเศษนะถ้าเป็นประโยคแปด มาแปลก็คงจะแปลว่าใดแล้วก็แปลว่านั้นหรือไม่ก็แปลล้มตามสำนวนที่เขาทำ อันนี้นะฝากไว้เรื่องคำว่าซึ่งคำว่าซึ่งคำว่าซึ่งอะไรแหล่เนี่ยให้คิดในใจเลยว่า ต้องใส่ยะข้างหลังตะข้างหน้าจะอะไรเงี้ย